ทำไมรอนานอย่างนี้นี่ อุ้ย ยิ่งอยู่ในที่มืดอยู่ แถวนี้งูเยอะ แถวนี้งูมีตั้งสี่ตัวเนี่ย ตัวโคตรใหญ่ นี่ไงนอนกองกันอยู่นู่น ผมจะไม่ให้ดูเพราะว่ามันน่ากลัวมาก ฮ่าฮ่าฮ่า แถมแถวนี้ยุงโคตรเยอะ มีเน็ตได้ไงวะเนี่ย ขนาดแม่เอาโทรศัพท์ไปด้วยแม่งมีเน็ตเฉย เต้วแต่แนวแต่อ้อ เต้วแต่แนวแนวเต้วแต่แนวแนวเอ้ยเกือบตก ผมอยู่ที่หน้าผานะครับ หน้าผาแถวบ้าน เต้วแต่แนวเต้ว เขี่ยดินลงไป รู้ไหมทำไมผมไม่เสียวตก เพราะว่าผมอยู่โคตรไกลไงล่ะ ผมอยู่ประมาณสองเมตรกำลังติดไปไม้เล่นอยู่ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห ปิ๊ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องหมา ไม่นะ น้องหมา น้องหมาค่ะ โดนมีดแทงตายหาคาที่ บรรยากาศดี อืม บรรยากาศดีโคตรๆเลย ทุกคนเอ้ย มันอาจอีกไอออ อันหอนงานในเมาในเนื้อนอนมอในอยากมีเนื้อ เอ้ยอืมฮึ เอาไงอ่ะ มัน โอ้ย โอ้โน โทรศัพท์ข้าไม่ไปแล้วโทรศัพท์กู นั่นไง เดาะดินเล่นนะครับ เดาะดินเล่นนะครับ ได้ยินเสียงเพื่อนบ้าน รักเพื่อนบ้าน ลุง ลุง ลุงทำอุปกรณ์ ไม่ใช่ลุงนั่นนะ ลุง เค อาร์ เค Studio โอ้โนเน็ตขีดเดียวไปละ กลับที่เดิมเลย กลับไปที่เดิมเลย กลับไปที่เดิมเลย เอ้ย ฝนตก แสงช่วย น้ำปุ๊บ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 ไฟ ลมฟู ต่อยกันแปลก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  อู้ได้เลย